รับมือโรคตาแดงสามารถติดต่อกันได้ง่ายและรวดเร็ว จากการติดเชื้อโรคชนิดต่างๆ สามารถอยู่ในสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำตา ขี้ตา และติดต่อไปยังผู้อื่นทางการสัมผัส นำเชื้อเข้าสู่ดวงตาโดยตรง สาเหตุการติดต่อของโรคตาแดง สัมผัสหรือใช้สิ่งของรวมกันในครัวเรือนที่มีผู้ป่วย สัมผัสพื้นผิวในที่สาธารณะที่มีเชื้อโรคจากผู้ป่วย สัมผัสเชื้อโรคจากแหล่งน้ำ ฝุ่น โคลนในธรรมชาติ อาการของโรคตาแดงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตาแดง น้ำตาไหล เปลือกตาบวม สอง คันตา เคืองตา เหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ดวงตา สาม มีอาการปวดเบ้าตา สี่ มีขี้ตามาก ในกรณีที่ติดเชื้อแบคทีเรีย วิธีการป้องกันมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง งดใช้ของร่วมกับผู้ป่วย เช่น ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว สอง ป้องกันและหลีกเลี่ยง ฝุ่น น้ำสกปรก สาม หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำในระยะระบาดของโรค สี่ สวมแว่นกันแดด ป้องกันฝุ่น ลม แมลง ห้า ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าลืมหมั่นดูแลสุขภาพดวงตาของคุณด้วยนะคะ เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ด้วยความห่วงใยจาก Glasses Society ค่ะ